น้องเมก เออน้องเมกมานี่เนาะสบายดีน้องเมกสบายดี
สบายดี
น้องพ่อกันเลย เออน้องเมกไปหยังมา
อืม
ไปลิ้น
ไปลิ้น เออ อันนี้เอาผ้าปก ฝนฝนตกมันหัวว่ะ
อืม
แม่นไผซื้อให้ผ้านี่
ปกแล้ว
แม่นไผซื้อให้
อืม เลย
หึ
ปกฝนตกสดเลย
ไอลี่ซื้อให้ เออพ่อแม่พี่น้อง ผ้านี่ก็ถือว่าเป็นของเบาลี่ที่ซื้อมาให้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะทั้งหลายเนาะก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่าบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็จะได้นำพาท่านผู้ชม นี่ไปอัปเดต เบิ่งการสร้างบ้าน ของ พ่อเฒ่าซีดเพิ่นน่ะเนาะก็ซึ่งว่า บ่าวอ้วนก็บ่ได้ไปหลายวันแล้วเนาะ ก็ซึ่งว่า ก็น่าจะแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เข้าไปอัปเดตเบิ่ง ก็ซึ่งว่าบ่าวลีเพิ่นนั้นก็ติดภารกิจอื่น เนาะก็เลย ให้บ่าวอ้วนนี่ไปอัปเดตเบิ่ง พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นนี่สร้างสำเร็จเนาะว่าเรือนของพ่อเฒ่าซีดมัน ของเพิ่นเนาะจะสวยงามส่ำใดเนาะ ซึ่งว่ารายละเอียดจะเป็นแบบใดมื้อนี้เราก็สิได้ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้ออกเดินทางพร้อมๆกันเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่า เรือนของพ่อเฒ่าซีดเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เขาเจ้าก็จะได้สร้างสำเร็จแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้บ่อ้วนก็จะได้นำพาท่านผู้ชมได้เข้าไปเบิ่งเนาะ เพื่อเบิ่งรายละเอียดเนาะสำหรับการสร้างบ้านของ เฒ่าซีดเพิ่นเนาะ โอ้แม่พี่น้องเนี่ยตอนนั้นจะเป็นโอ่งน้ำเนาะ จะเป็นโอ่งเก็บน้ำไว้พี่น้อง โอ้โอ่งเก็บน้ำพอดี ฝนตกไปพี่น้อง สองสามมื้อนี่ฝนตก เนาะ ก็จะได้ทางดินมาใส่ นี่ ทางดิน มีน้ำอยู่บ่เนาะ เออก็มีน้ำอยู่พี่น้อง เนาะ นี่ นี่จะเป็นก๊อกน้ำเนาะนี่นะ ก๊อกน้ำนี่จะให้สองอันที่เปิดตัวนี้มัน แบบที่ว่า เขาจะปล่อยน้ำทิ่มเนาะ ล้างล่างเนาะ นี่พี่น้อง น้ำฝน จะได้ใส่หางลิ้นลงมานี่หางลิ้นหางลิ้นลงมานี่เลยเนาะ หางลิ้น ตกลงมาใส่นี่เลย ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง นี่ ก็จะจะได้แนบอย่างดีเลยเนาะ นี่ อันนี้ห้องน้ำสำหรับห้องน้ำก็สำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำเนาะนี่ ตัวนี้แต่ก็ยังบ่มีแจใส่เนาะแต่ล็อกเพิ่นได้ใส่ทางในมาแล้วล็อกเนาะ สำหรับจะเป็นล็อกประตูมันหยังเนาะ นี่ เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวพี่น้อง นี่ มันเป็นล็อกล็อกอยู่นี่เนาะ อืมมันจะได้ก่ออุ้งน้ำเรียบร้อยเนาะ โอ้ละเอียดดีไปพี่น้องห้องน้ำก็ คักดีเนาะ พื้นก็เจ้าก็จะได้เทอย่างคักเลยนี่ พื้นนะ โอเค อืม ตัวนี้จะเป็นทางด้านหลังของเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้ก็ เป็นด้านหน้าของเฮือนไปพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้เขาเจ้าจะได้ก่อออกมาเนาะเพราะว่ามัน หน้าประตูเขาเนาะเพราะฝนจะสะเขาเนาะเขาเขาก็เลย ได้ ก่อออกมาเติมแผ่นหนึ่งสังกะสีเนาะ ก็งามหลายเนาะ นี่ กระแจก็ยังบ่ได้ใช้เทื่อเนาะเพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ได้มาอยู่เทื่อพ่อแม่พี่น้อง พอเพียงแต่ว่าสร้างสร้างแล้วเนาะโอ้มืดพ่อแม่พี่น้อง มืดเนาะ ไขปองเงียบก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้คักหลายคักหลาย นี่จะเป็นปองเงียบนี่นะนี่ ปองเงียบเขาจะจะได้ไขขึ้นทางเทิงเนาะแล้วเอาไม้ค้ำไว้เนาะ ตัวนี้นะ เขาจะได้พูดกันได้พ่อพี่น้องนี่พูดขึ้นเลย เนาะ โอเคอยู่พ่อพี่น้อง นี่ โอ้งามหลายเนาะแน่นหนาพอสมควรได้พ่อพี่น้องฝากลายงามขนาด นี่ เขาเจ้าจะได้ใส่ไม้ยันไปหมดเนาะคักหลายเนาะ นี่สำหรับผ้าฝามันเนาะฝาเฮือนเนาะ งามหลายงามหลายพี่น้อง นี่ก็จะเป็นทางด้านเทิงหลังคา หลังคาก็จะได้ใส่ไม้ใหญ่เลยพี่น้อง ละเอียดดีเว้ย แน่นหนา ดีพอสมควรแหละ สุดยอดเลยเนาะ โอ้คัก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 พี่น้อง นี่ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นเฮือน เจ้าก็ได้จะได้เทเรียบร้อยเลย เนาะ นี่ ตัวด้านในนี่จะเป็น ที่ว่า บ่อนแต่งอยู่ครัวกินไว้พี่น้องด้านนี้เนาะห้องมาห้องนี้เนาะ นี่ เขา สร้างเขาเจ้าก็จะได้สีไฟไว้ให้พ่อเฒ่าเพิ่นเลยเนาะ นี่เฮ็ดสีไฟเนาะ อยู่นี่ก็จะมีโป่งหยาบเติมนี่พี่น้อง นี่ เป็นโป่งหยาบเติม จะมีโป่งหยาบในช่องอันเดียวกันพี่น้องเนาะ ตัวเฮือน บอนเฮือนไฟนี่จะมีตัวหนึ่งเนาะ เฮือนใหญ่จะมีตัวหนึ่งสำหรับโป่งหยาบเนาะ โอ้คักหลายคักหลาย ละเอียดดีสมควรพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเฮือนหลังนี้ก็ถือว่า สำเร็จ เป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อเฒ่าซีดเพิ่นน่ะก็ยังบ่ได้มาอยู่เทื่อ เพราะว่าบ่าวลียังบ่ทันได้มามอบเฮือนหลังนี้ให้กับพ่อเฒ่าซีดเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ได้มาอยู่เทื่อเนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมไปหา ไปหาพ่อเฒ่าซีดเพิ่นอยู่เฮือนพุ่นเนาะ ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังเก่าของพ่อเฒ่าซีดเนาะโอ้พี่น้องเพิ่นจะได้เอาผ้าเต็นท์ ผ้าเต็นท์ผ้าบัดนี่มุงเนาะเพราะว่ามันรั่วพ่อพี่น้องฝนตกรั่ว เพิ่นสิอยู่ในหรือบ่เนาะ โอ้เพิ่นอยู่นี่เนาะสบายดี
เออเออสวัสดี
เฮ็ดหยังอยู่
เออ
แตงมื้อ
โอ้เนี่ยมาโต
น้องเมกเออน้องเมกมานี่เนาะสบายดีน้องเมกสบายดี
สบายดี
อืมพอกันเลยเออน้องเมกไปหยังมาไปลิ้นเอออันนี้เอาผ้าปกฝนฝนตกมันรั่วว่ะ
อืม
แม่นไผซื้อให้ผ้านี่แม่นไผซื้อให้หึ
ปกฝนตกชวดเลย
ไอ้ลี่ซื้อให้เออพ่อแม่พี่น้องผ้านี่ก็ถือว่าเป็นของเบาลี่ที่ซื้อมาให้น้องเมกนี่เพิ่นมุงมุงก่อนเนาะเพราะว่าเฮือนไม้ก็สร้างเดี๋ยวนี้ก็เฮือนไม้ก็สร้างสำเร็จแล้วเนาะแต่บ่ได้ไปอยู่เทื่อเนาะมื้อมื้อใดสิไปอยู่เฮือนไม้อั่นบ่ฮู้รอรอถ้าเบาลี่มามอบก่อนเนาะถ้าฟ้าฟ้าแดดแต่มื้อสองมื้อแล้วก็พ่ออ้ายสิมามอบเฮือนให้มื้อแลงได้ไปนอนเฝ้าเต้บ่เฝ้าอ่ะบ่นอนไปนอนเฝ้าเฮือนใหม่เด้อ <laughs> อืมดีใจเนาะได้เฮือนใหม่เฮือนใหม่ก็แล้วแล้วเนาะจังได๋ก็ได้อยู่เฮือนใหม่แล้วสบายแล้วบ่เฒ่าเนาะเลอะเออกลางเมฆเลอะเลอะเออคักเนาะเฮือนใหม่คักเนาะ <laughs> ก็ดีใจเนาะได้เฮือนใหม่เนาะเติมนึงก็ได้อยู่แล้วเราถ้าฟ้าแดดก่อนแล้วก็เบาลีลุกจากภารกิจอื่นมาแล้วก็เบาลียังมีเวียกเท่านี้เนาะคือบ่าวคันถ้าว่าเบาลีมาแล้วเบาลีก็จะมามอบเพื่อนมามอบเพื่อนให้แล้วก็ซื้อเครื่องใหม่ก็สิได้อยู่บ้านใหม่แล้วเนาะสบายแล้วบัดนี้น่ะสบายแล้วบ่ได้อยู่ที่ว่าเป็นแบบตุบแต่นี่เนาะอันนี้ก็จะได้กูวางไว้เลยนี่เนาะอืมไปเฝ้าเด้อเด้อรักษาเด้อเด้อเฮือนใหม่เด้อไปอนามัยเด้ออนามัยเก็บไม้เก็บตอกเด้อน้องเมกเด้อเก็บไม้เก็บตอกอนามัยท่อนวางละเอียดเลยเบิ่งฟ้าแดดตื่ม สองสาม มื้อแล้วก็พวกอ้ายสิเอาเครื่องมามอบให้ก็มามอบเฮือนเลยเด้อ <laughs> ดีใจหลายเนาะ
อืม
เอ่อคืออ้ายว่าแหละไปรักษาอนามัยแล้วก็ทำความสะอาดรอบๆบ้านเด้ออันไม้ที่ว่าเขาเจ้าตัดทุกประเภทก็ท่อนกองไว้เป็นละเอียดเด้อไว้เฮ็ดรั้วโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมนั่นไปเบิ่งเฮือนใหม่พระเฒ่าสิเพิ่นตื่มอีกเนาะ พี่น้องเนาะเบิ่งทาง ส่วนทางนี้ก็งามหลายเนาะเพราะว่าเราจะได้ก่อออกมาแงบงามขนาดเลยเนาะพี่น้อง ก็สะดวกสบายอยู่เฮือน เพิ่นเนาะนี่ ตัวนี้จะเป็นน้ำก๊อกเนาะน้ำก๊อกน้ำรินเนาะ นี่ ลงไปก็จะเป็นเฮือนของเพิ่นเลยนะบ้านของเพิ่นเลยเนาะ นี่ น้ำเขาเจ้าก็จะได้รอออกไปทางนี้เนาะน้ำเนาะ รอให้ท้องน้ำไหลออกระบายน้ำไปทางนี้ นี่พี่น้อง เพิ่นก็จะได้เทเรียบร้อยละเอียดหลังคาก็มุงอย่างคักเลยงามขนาดเลยเฮือนหลังนี้ นี่ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการมาอัปเดตเฮือน ของพ่อเฒ่าชิดเนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้ อัปเดตพี่หาน้องเบิ่งคร่าวๆไปส่ำนี้ก่อนเนาะเอาก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพ่อพี่น้อง ก็ยังแต่ว่า บ่าวลีเพิ่นนั้นยังบ่ได้มามอบเทื่อเนาะ อ่าเนื่องจากว่าฝนตกแม่พี่น้องฝนตกแล้วเข้ามาบ่ได้ หนทางหนทางค่อนข้างจะลำบากแหน่พ่อพี่น้องเนาะ พ่อเฒ่าซีดเพิ่นก็เลยยังบ่ได้มาอยู่เทื่อ พ่อเฒ่าซีดเพิ่นก็จะได้รอท่าที่ว่าบ่าวลีมามอบเรือนให้กับเพิ่นแล้วเพิ่นก็จึงได้ สิได้ย้ายจากบ้านหลังเก่ามาอยู่หลังใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ คันฟ้าแดดเติมวันหนึ่งสองวัน บ่าวอ้วนกับบ่าวลีก็สิได้ ขึ้นมามอบเรือนให้กับพ่อเฒ่าซีดเพิ่นเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับการเข้ามาอัปเดต เรือนของพ่อเฒ่าซีดเพิ่นเนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้อัปเดตให้พี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เนาะ คร่าวๆไปส่ำนี้ก่อนเนาะก็แสดงว่า ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับการสร้างเรือนของพ่อเฒ่าซีดเพิ่นเนาะ ก็เนื่องจากว่าบ่าวลีก็ยังบ่ได้มามอบให้เพิ่นเทื่อเพิ่นก็จะบ่ได้มาอยู่เทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือฝนก็ตกเด้พ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตก สองสาม วันนี่น่ะตกเรียนกันเลย เราก็บ่ได้มาเนาะเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะลำบาก ทางจะมื่นเนาะแต่มื้อนี้บ่าวอ้วนเอารถ จักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์มาก็ยัง เกือบสิบ่รอดพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันทางเป็นดอยทางมื่นเนาะ เราก็ต้องได้ค่อยมาค่อยบึนค่อยมาพ่อแม่พี่น้อง ก็อยากมาให้พี่ให้น้อง อยากมาอัปเดตให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเนาะได้เบิ่งให้เห็นนำกันเนาะว่าเรือนพ่อเฒ่าซีดเพิ่นสร้างแล้วสำเร็จเนาะแล้วก็สวยงามส่ำใดเนาะ ก็คือที่บ่าวอ้วนได้รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ความจบงามความแน่นหนาความมั่นคงเนาะ ของอันน่ะเรือนพ่อเฒ่าซีดเพิ่นเนาะก็ถือว่ามัน โอเคเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเรือนของเพิ่นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดได้อยู่ไสก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปนะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็สิขอขอบมกขอบใจนำท่านผู้ชมเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวอ้วนเนาะตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ